โอเคทุกคนเนาะมาเจอกันในคลิปนี้กับพี่แหละทุกคนเนาะกลับมาหาทางอ่าสาวโสดเนาะที่เคยเปิดใจก็คือทางเอื้อยขวัญอันนี้ทุกคนเนาะโดยอ่ะสบายดี
โดย สบายด
สบายีดีเนาะคือมาเจอกันครั้งที่สองเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าหลังจากเปิดใจไปกะหลายมื้อแล้วทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิได้มาอัปเดตให้แหละว่าหลังกะหลังจากที่เปิดใจไปแล้วนี่เป็นจั่งใดเนาะอ่ะเป็นจั่งใดเปิดใจไปแล้วมีแล้วผู้บ่าวเอ่ย
โดย
ก็มีเข้ามาอยู่แต่ยังบ่มีไผจริงจังหั้นเด้ จริงใจนะรักเรา แต่ก็มีอยู่
อืม มีอยู่แม่นบ่
แม่น
หลายบ่
ก็ยังบ่หลาย
<laughs> จักคนแชตมาจีบเอื้อยตอนนี้
จีบบ่ ก็มีอยู่ประมาณสองสามคน
โดย
แต่แบบว่าเขาก็คือสิบ่จริงบ่จังดอก
เป็นจั่งใดเบิ่งจั่งใดคือว่าบ่จริงบ่จังนะ
เบิ่งแล้วก็มีแต่ตั๋วเราหั้นเด้
ตั๋วแหละ
ตั๋วแหละ ยังบ่ทันเห็นหยังก็ตั๋วเลย
อื
<laughs> โอ้ยช่างว่าแท้
ม แล้วเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่บ่เอื้อย
เห็นอยู่ เห็นทาง LINE นั่นแหละ
โอ
อืม้ จั่งใดโทรวิดีโอบ่หรือว่าแนวใด
แม่น โทรวิดีโอ
อืมเพิ่นเป็นคนทางใด
คนทางไทยพู้น คนอยู่ไทย คนอุดรหรือคนอุบลก็มี
โอ้คนฝั่งไทย อืม
อืม
อือๆส่วนมากที่เขามาจีบนี่มีแต่คนไทยบ่
แม่น มีแต่คนไทย
ผู้บ่าวลาวนี่บ่มีเลยบ่
บ่มีไผเข้ามาหาเลย
โอ้เออมีแต่ผู้บ่าวไทย
โดย
มีอยู่คนเข้ามาลมมาจีบเนาะว่าง่ายก็เนาะ
แม่น มีอยู่
แต่ว่ายังบ่เจอคนที่จริงใจ
แต่ แม่น
โอ้คำว่าจริงใจสำหรับเอื้อยนี่คันเบิ่งแล้วเฮ็ดได้จั่งสิรู้ว่าเขาจริงใจกับเรานี่
ก็จริงใจว่าคันเว้า เว้ามาหาเราก็ให้มาหาโลด ให้มาเบิ่งโลด แบบซี้หั้นนะ
อื ม
อืม
บ่ต้องแบบว่า เออ เดือนนั้นเดือนนี้
โอ้เพิ่นยังเพิ่นยังบ่ว่างบ่หรือว่าแนวใดซะ
จาก
อืม
มีมีบ่ซะคนที่ว่าสิมาหาเอื้อยนี่
ก็ว่าเคย เคยว่าสิมีอยู่ แต่เพิ่นก็นัดก็ไกลโพดหั้นเดะ
นัดอยู่ไส
นัดแบบว่าเป็นพู้น สงกรานต์พู้น หรือว่าแม่นหยังพู้น
เออ
อืม
อืมสงกรานต์ก็อีกบ่กี่เดือนเนาะ
ก็
แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าในใจเอื้อยนี่คืออยากเห็นตัวจริงกันไวไวแม่นบ่
อยากเห็นตัวจริงไวไว แล้วก็อยากเห็นไวไว
ป๊าสาวโสดใจร้อนบาดนี้
เออ สไตล์แบบว่าอยากให้มาเห็นตัวจริงกันไวไวญ้อนหยังแบบว่าเห็นแล้วคันเรามักเราก็สื่อสารต่อแม่นบ่
โดย
เออเพิ่นมักเราเรามักเพิ่นก็สื่อสารต่อ
โดย
บางทีเพิ่นน่ะคุยกันไปสี่ห้าเดือนมาเห็นตัวจริงกันเอ้า
รับบ่ได้บ่
ใจคือบ่มักคือว่าบ่อยากโอ้อยากลมแบบซี้นะแม่นบ่ก็ย้านมันเสียเวลาบ่
แม่น ก็ย้านเสียเวลา ถ้าแบบว่าอยากลมแบบใด
อืม
ในฐานะใดก็ให้เข้ามาคุยกันก่อน แบบนี้หั้นนะ
โอ้แม่นๆๆเนาะ
อา
ในความคิดเอื้อยที่เพิ่นวางไว้นี่ก็คือว่าก็ดีอยู่เนาะทุกคนเนาะ
อา แม่น
เออมันก็
หรือว่าคุยอยากเป็นพี่หรืออยากเป็นน้องหรืออยากเป็นคนรักก็เข้ามาเบิ่งกันก่อน
<coughs> อืมแม่นๆๆเนาะ
อื ม
แม่น
ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่แบบว่าเออดูดีดีทุกคนเนาะเบิ่งกันก่อนมาเบิ่งตัวจริงกันว่าง่ายกันเนาะ
โอ้ เบิ่งกันก่อน แม่น
เจ้าสิรับข้อยได้บ่ว่าง่ายกันเนาะ
แม่น เจ้าสิรับข้อยได้บ่
เออ
ข้อยเป็นคนจนได๋ ข้อยบ่ได้เป็นคนรวย
เออ
แบบนี้หั้นนะ
โดยประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ
อืม
แม่น
ใจทุกคนเนาะ เออ แต่ว่ามีคนอยากมา อ่า นัดเจออยู่แต่ว่ามัน มัน มันโดนโพดแม่นบ่
มันโดนโพด เราก็แบบว่าเราก็อยากไปหาเงินหาหยังนี่แหละ เพราะว่าเราก็อยู่บ้านเราก็
เออ
อืม
บ่มีหั้นนะ
โดย อ่า ทุกคนเนาะ ก็ตามนั้นแหละทุกคน
อ๋อ
ถ้าผู้ใดคิดว่าตัวเองมีความจริงใจกับเอื้อยเพิ่นเนาะ อ่าอยากสร้างครอบครัวหรือว่าอยากจับมือเอื้อยเพิ่นพารักพาสร้าง
โดย โดย
ก็ให้มาเบิ่งตัวจริงเอื้อยเพิ่นก่อน
โดย
เนาะ
โดย
อืม โดย ๆ ๆ <coughs> แล้วเป็นจั่งใดมื้อนี้คือได้คุยกันอยู่บ่กับผู้บ่าวมื้อนี้
มื้อนี้ได้คุยอยู่
มื้อนี้ คุยอยู่
แต่เพิ่นก็ยังอยู่ไกล
อืม
คนที่ทักเข้ามา อ่า ลมเอื้อยนี่ มีบ่คนที่แบบว่าเอื้อยเห็นแล้วเอื้อยเห็นถูกชะตากับเพิ่นหั้นนะ
แต่ก็ ก็เบิ่งไปก่อนนี่แหละ <chuckles>
<chuckles> ยังบอกบ่ได้แม่น
เออยัง
ยังบ่
บ่เอ่ย
บอกบ่ได้เนาะ
อืม
<laughs> โดย ๆ
เพื่อนก็แบบว่าคนเข้ามาที่เข้ามาคุมื้อนี้เพิ่นว่าย้านเราตั๋ว เราผัดย้านเพิ่นตั๋วแบบซี้หั้น
อืม
อ้าว
นะ
ต่างคนย้าน
เอ้าบัดนี้
เออต่างคนต่าง
ต่างคนต่างย้านกันตั๋วกันบัดนี้
แม่น
เออ มีวิธีแก้บ่สำหรับเอื้อย
ถามเพิ่นเด้อว่ามีวิธีแก้บ่ผู้ใดเข้ามาน่ะ
<laughs> แก้แบบว่าบ่ต้องย้านว่า เออ เรา คือ คือเรามีความจริงใจพอเนาะ
แม่น
อ่า ต้องเฮ็ดแนวใดเจ้าจั่งสิเชื่อใจกันแนวนี้เนาะ
ถ้าเราบ่จริงใจพอ ถ้าเราบ่กล้าเปิดนั่น เราบ่มาออกช่องแบบซี้ดอก
อืมเพราะว่าในการออกช่องนี่เห็นทั่วเบิดเนาะ
อืม แม่น
เป็นอยู่ไทยอยู่ลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเห็นเบิดเนาะ
แม่น
อืม คือการที่เอาเอื้อยออกมาเปิดใจนี่ คือเอื้อยนี่มีความบริสุทธิ์ใจพอเนาะ
โดย
อ่า มีความจริงใจพอ
โดย
อ่า โดย ๆ อ่า ทุกคนเนาะ ก็ฝากหนุ่มๆคิดเบิ่งทุกคนเนาะว่าซั้นซะเนาะ สำหรับเอื้อยขวัญมื้อนี้ทุกคนเนาะ
โดย
อืม บ่ต้องย้าน เพราะว่าหยัง เพราะว่าเอื้อยเพิ่นนี่ก็ย้านคือกัน
<chuckles>
<laughs> ย้านผู้บ่าวมาตั๋วเอื้อยเพิ่นนี่ก็ได้
แม่น
ผู้บ่าวก็ย้านผู้สาวทางนี้ตั๋วเนาะ
ก็เบิ่งกันก่อน
อ้าว โดย ๆ แม่นอยู่เนาะ
โดย เบิ่งไปก่อน
อือ ๆ มีบ่ซะคนแบบว่า อ่า หนุ่มๆที่แบบว่าอยากให้เอื้อยไปหาเพิ่นนี่
ยัง ยังบ่มี
โอ้ มี มีแต่ว่าประเภทแบบว่า เออ อยากมาหาอยู่แต่ว่าอีก อีกหลายเดือนเนาะ
แม่นแล้ว
อืม ช่วงสงกรานต์
อืม
ก็คุยกันไปบางทีสงกรานต์เพิ่นมาแท้เดะซะ
สงกรานต์เพิ่นอาจจะพักเวียกพักงานเพิ่นเนาะ
<coughs>
เพิ่นอาจจะได้มาหาอยู่ดอกเอื้อยเอ้ย
บ่แน่เนาะ
โดย
บางทีคุยตั้งแต่เดือนนี้ไปฮอดสงกรานต์บัด อ่า รู้สึกมักรักแพงกัน บัดมาเห็นตัวจริงกันมันมักอีหลีบัด อาจจะขอไว้เลยก็มีเดะ
โดย สาธุให้มีจั่งซั้นแหละ ยิ่งอยากพ้ออยู่
<coughs> อยากพ้อแบบนี้เนาะ
อยากพ้อแบบนี้
อืม โดย ๆ อ่า ก็ขอให้เป็นจริง
อืม
อืม
ซะว่าง่ายๆซุคนเนาะ เออ ทางเอื้อยเพิ่นก็ตั้งใจออกมาเปิดใจหาคู่ อ่า อย่างแท้จริงเนาะ
โดย โดย
อืม
ก็คือว่าแหละ ว่าซี้แหละเนาะ พอทักเข้ามาก็ ขนาดน้องทักเข้ามานี่ก็ แบตโทรศัพท์มันก็บ่ค่อยดีหั้นเดะ
อืม
โอ้แบตเสื่อม
แบตเสื่อม
บ่กุมมือแบตแม่นบ่
บ่กุ้มมื้อ แล้วก็เข้าไปสากอยู่บ้านจั่งซี้หั้นนะ
เอ อ
อืม
เพราะว่าอยู่นานี่ก็บ่มีไฟฟ้าเนาะ
แม่น
โอ้ โดยๆๆ
มีไฟฟ้า
โอ้ แบบแผ่นโซลาร์เซลล์ก็บ่มีบ่เอ่ย
มีแต่แบบว่าเราก็ชาร์จแล้วมันก็ มันบ่วะ มันได้บ่ไวคือ อั่น ไฟฟ้าหั้นนะ แป๊บเดียวมันก็เบิด
เออ
ไฟมันบ่แรง
ไฟมันบ่แรง
อ
อ๋อ บ่คือไฟฟ้าเนาะ
ืม
โดย
อา นี่ก็คือแบบ สูตรว่าผู้บ่าวติดต่อมาก็เพื่อสิได้ตอบเพิ่นเนาะ
<laughs> พู้นแหละ
ทักตอนเช้าตอบตอนแลงบ่
คือกันน้องโทรทักมานั่นแหละก็เห็น <laughs> เข้าไปเอาโทรศัพท์แล้วก็มาตอบ
อื ม
เออ
โดย
โดย <coughs> คือผู้บ่าวที่ทักมาก็มีแต่ผู้บ่าวทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
มักอยู่บ่ซะเอื้อยผู้บ่าวทางฝั่งไทยนี่
ก็มักอยู่ถ้าเขามักเราหั้นนะ
อืม
บ่ได้ติทางฝั่งใด บ่ได้ติทางประเทศใด
โดย
เข้ามาได้
คือเอื้อยนี่ก็บ่ได้เลือกเรื่อง
อืม
เรื่องหน้าตาแม่นบ่
บ่เลือก
โอ้ สำคัญอยู่ที่แค่นิ นิสัยเนาะ
แม่น
นิสัย จิตใจ
สำคัญนิสัย รักเราบ่
อืม
บ่ตั๋วเราแบบซี้หั้นนะ
โดยโดย โดย ทุกคนเนาะ ก็เข้ามาคุยลองเบิ่งเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่แบบว่าอยากคุยอยู่ อยากเว้าอยากลมอยู่ แต่ย้านทางเอื้อยเพิ่นนี่ตั๋วซั้นจั่งซี้เนาะ มาคุยเบิ่งก่อน
โดย
เอื้อยเพิ่นนี่ก็มีความย้านคือกัน ย้านผู้บ่าวตั๋วตอนนี้ก็ได้ <laughs>
โดย สรุปแล้วสถานะหัวใจเอื้อยขอนนี่ตอนนี้นี่ยังว่างอยู่เนาะ
ยังว่างอยู่
หนุ่มๆยังมีสิทธิ์จีบทุกคนเนาะ
อืม
โดย
อืม อายุห้าหกสิบได้เบิด
ได้
โอ้ อะ ทุกคนเข้ามา เข้ามาทำความรู้จักเบิ่งก็คือมีเฟซมี LINE ให้เนาะ
โดย
อืม คือทางเอื้อยขอนจะสะดวกคุยตอนใดเอื้อยขอน
ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนเนาะ
โดย เพราะว่าแบตเรามันสิเต็มคักหั้นเดะ
อื
แบต สมมุติว่าชาร์จมาแบตเต็มร้อยเนาะ
ม
ลิ้นได้จักชั่วโมง
ก็ได้อยู่จักสามสี่ชั่วโมงจั่งซี้หั้นนะ
อื
โอ
ได้อ้ยู่
ม โดย โดย
อือ ก็คุยได้ กลาง กลางคืนก็คุยได้โดนอยู่
อื
แต่กลาง แต่กลางวันนี่บ่ปานใด
ม
โดย กลางวันก็เสียบแบตไว้
<laughs> โดย เออ
อะ หนุ่มๆเพิ่นสิได้ อ่า ทำความเข้าใจใหม่เนาะ
โดย
ว่างคุยเฉพาะตอนกลางคืนเนาะ
โดย
คือตอนแบบนี้ต้องขอตัวไปชาร์จแบตไว้ก่อน <laughs>
<laughs> คือว่าแหละเนาะ โทรศัพท์ก็มันเก่าเนาะ คือคนนั่นแหละ
เออ
คือคนหั้นน่ะ
เออ
คนก็เก่าจั่งซี้บ่
คนก็เก่าแล้ว
อ้าว
เก่าแต่ยังงามเดะคนก็เนาะ
ว่า
อืม
<coughs> ช่างว่าแหล้วบัดนี้เนาะ
<laughs>
โดย แต่ว่าเอื้อยขอนนี่อยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยแม่นบ่
โดย อยากไปฝั่งไทย
โอ้ แล้วทางลูกสาวสิให้ไปบ่เอื้อย
ลูกสาวเพิ่นก็ให้ไปอยู่ เพิ่นน่ะก็
อื
เพิ่นก็ดูแลตัวเองได้เดะ
ม โอ
ก็เฮ็ด้เวียกเฮ็ดงานได้แล้ว หากินใส่ปากได้แล้ว
อืม ลูกสาวให้ไปอยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่าเอื้อยได้มีโอกาสไปนี่เอื้อยสิเฮ็ดงานหยัง
เบิ่งงานก่อนแหละ เบิ่งก่อน แต่ในใจนี่แบบอยากเฮ็ดแบบว่า คือร้านอาหาร
อื
คืองานบ้านแบบซี้ก็ได้อยู่
ม โอ้ ร้านอาหารงานบ้านเนาะ
โดย
หรือว่าขายกับข้าวกับน้ำได้บ่
แม่น ได้
อืม อือ ๆ โดย บ่แน่เดะเนาะ ลงไปฝั่งไทยนัดเจอกับเพิ่นเลยเอื้อยขวัญ
<chuckles>
มันง่ายเดะ
จั่งว่านี่แหละ คันเพิ่นสิมาเจอเรา
<chuckles> โดย แต่ละคนที่ว่าโอ้ลมกันได้เห็นหน้าตาเบิดกูคนบ่
เห็นเบิดคุคน
อืม เพิ่นอายุเท่าใด
มันน่ะ หกสิบ
หกสิบ
หกสิบ แต่มันมี มีคนหนึ่งเพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ญี่ปุ่น แต่แบบว่าเพิ่นก็ย้านเราตั๋ว เพิ่นว่าคนเซโนเคยตั๋ว เพิ่นหั้นนะ
โอ้ เพิ่นเคยถูกตั๋วมาก่อน
แม่น เพิ่นเคยถูกตั๋วมาก่อนแล้ว
โอ
คนอยู่ญี่ปุ่น้น่ะเป็นคนไทยบ่
คนไทย คนอุดร
ไปทำงานอยู่ญี่ปุ่น
โดย
อ๋อ
อืม ไปเฮ็ดอยู่ไกลเนาะ
โดย
สิมาหาเอื้อยก็ยากเดะนี่ <chuckles>
ยากแหล้ว เพิ่นก็ว่าสงกรานต์พู้นคันได้มา เพิ่นก็ว่า
อ่ะ อดใจรอหน่อยหน่อยเนาะสงกรานต์
อืม
บางทีความรักอาจจะสมหวังในมื้อสงกรานต์ก็ได้
แต่ก็ <chuckles> จั่งว่านี่แหละ แต่อยากไปเฮ็ดเวียกก่อนนี่แหละ คืออยู่ไปซี้แหละ อยู่ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม บ่มีเงินค้ำใช้
อืม
บ่มีเงินคำใช้แหล้ว
แน่เนาะ
เห็นบ้านเราก็แบบซี้แหละ
อืม
อืม แม่นความเอื้อยว่าเนาะ
แม่น คือว่าเราอยู่เราก็บ่มี เราก็ต้องอยากดิ้นรนหา
โดย แต่ว่าหนุ่มญี่ปุ่นนี่นะแบบว่าเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเรียบร้อยแม่นบ่
เห็นแล้ว
โอ้ แบบบ่ถูกใจแหน่บ่เอื้อย
บ่ เว้าแบบว่า เพิ่นก็ย้านเราตั๋วหั้นนะ แบบว่าเว้ามาแล้วเพิ่นก็ย้านเราตั๋ว
เออ
แล้วเราก็ย้านเพิ่นตั๋ว
อืม อือ ๆ โดย
โดยโดยทุกคนเนาะ ก็มีแต่ว่าหั้นแหละทุกคนเนาะ มาลุ้นติดตามกันอีกทุกคนเนาะ ว่าทางเอื้อยนี่จะสมรักสมหวังกับหนุ่มคนใดทางใดเนาะ คือส่วนหลายคุยกันแต่ทางเฟซบ่
โดย
ทาง LINE กับทางเฟซตัวใดทางใดหลายกว่าหลายกว่า
ทาง LINE เฟซหลายกว่า
เฟซหลายกว่า อืม คือใน
แต่ก็เฟซก็คือไปซั้นแหละ
อืม
โทรมาแล้วก็คิดอยากหายไปก็หายแบบซี้หั้นนะ ทาง LINE ยังบ่มี
อืม
LINE เพราะว่าช่วงนั้นยังบ่ได้สมัคร LINE หั้นเด้
อื
โดยโดยโดยว่าหาก็สมัคร
ม
LINE มาเนาะ
โดย
อืม
หลัก ๆ แล้วสิเข้ามาทางเฟซเนาะ
โดย
อืม พอเปิดใจหาคู่อ้ายดี บัดหนุ่มหนุ่มพัดเข้ามาบัดอยากมาตั๋วมาต้มซ้ำเนาะ
โดย บัดมีแต่เข้ามาก็มีแต่ตั๋ว
อืม
มีแต่เบิ่งต่อไป คนจริงใจก็มีอยู่ อ่า คนตั๋วก็มีอยู่ บางทีเพิ่นกำลังเบิ่งเอื้อยอยู่ว่าเอื้อยนี่ อ่า จะเปลี่ยนแนวบ่หรือว่าเปลี่ยนบุคลิกหรือว่าแนวใดเนาะ บางทีก็ได้
โดย
ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันเนาะ
โดย
อ่าคือเพิ่นก็ให้เวลาเรา
อืม
เราก็ให้เวลาเพิ่นนี่แหละ ต่างคนต่างเบิ่งกันหั้นนะ
โดย
ว่าง่ายง่าย
เอื้อยยังบ่ทันได้เมือบ้านเกิดบ่
ยัง ยังบ่ได้เมือ
อื
สิไปไทคันว่าสินั่นก็สิไปเฮ็ดเวียกเลย
ม
บ่เมือหั้นนะ
โอ้ สิไปเฮ็ดเวียกเลย
โดย
คือพักอยู่พี้เลยแม่นบ่
โดย
แล้วลูกสาวของเอื้อยนี่พักอยู่ไสซะ
ลูกสาวของเอื้อยก็พักอยู่บ้านเกิดพู้นแหละ
โอ้
เพิ่นก็อยู่แต่เพิ่นกับหลานผู้หนึ่ง
ไปเฮ็ดงานก็เที่ยวรถบ่
อืม
รถรับส่งบ่
แม่น มีรถรับส่ง
อืม
เป็นจั่งใดลูกสาวรู้อยู่บ่เปิดใจนี่
เพิ่นก็เบิ่งอยู่ เพิ่นก็รู้อยู่
อืม เพิ่นก็เบิ่งคลิปอยู่แม่นบ่
เพิ่นเพิ่นบ่ได้มีคำเอ่อ
แม่น เพิ่นก็ถาม เพิ่นก็ถามอยู่ว่าได้แล้วบ่คู่นั้น เพิ่นถามเข้ามาเด้
อืม
เออ
ก็บอกว่ายังบ่ได้
ถามแม่อยู่เนาะ
แม่น
โอ้
เบิ่งเพิ่นนี่ก็คืออยากให้แม่นี่มี อ่า เนื้อคู่แล้วเบิ่งนี่เนาะ
แม่น อยากให้แม่มีแหล้ว แม่ก็อายุส่ำนี้แหละเนาะ
โอ
โดย เอาเพิ่น
อื้ม
เว้าเรื่องอนาคตเนาะ ว่าง่ายก็เนาะ
แม่น
เอ่อ บัดเราเฒ่าโอ้ บางทีเพิ่นลูกสาวเพิ่น เพิ่นอาจจะสร้างครอบครัวเนาะ
แม่น เพิ่นก็ไปอยู่กับครอบกับครัวเพิ่นน่ะ
อืม
อืม แล้วเอื้อยวางแผนว่าสิไปมื้อใดนี่ไปไวบ่
ก็ยังบ่รู้ว่าสิไปมื้อใดหั้นเดะ
อื
ก็เบิ่งก่อน
ม บ่แน่อาจจะเจอเนื้อคู่ก่อนก็มีเนาะ
แม่น ถ้าเจอเนื้อคู่ก่อน ถ้าว่าเพิ่นว่าบ่ต้องไป เราก็บ่ไปก็ได้ คันว่าช่วยเหลือเราได้หั้นนะ
อื ม อืม ถ้าว่าซัปพอร์ตเบิ่งแยงเราได้
แม่น
เดือนหนึ่งเอื้อยใช้จ่ายเบิดเท่าใด
ก็คือเราบ่มีก็คือแบบซี้แหละ มีก็สี่ซาห้าแสนเราก็ใช้ไปแบบซี้ล่ะ
อืม
เพราะว่าเรามีแม่นเราใช้ตามที่เราหาได้
เราใช้ตามที่เราหาได้
ใช้ ใช้ตามที่เราบ่มี
อืม
นี่นะ
โดย แต่แบบเอื้อยมาอยู่พี้ก็เอื้อยบ่ได้ไปหลิ้นไปเที่ยวทางใดบ่เอื้อย
บ่ บ่ได้ไปไส แต่ขนาดไปสากแบตก็ยังให้แต่หลานเข้าไป บ่เคยไปหลิ้นไปเที่ยวไส
โอ้
อยู่แต่นำนานี้
อยู่แต่ในนานี้บ่ได้ไป
เพิ่นได้ปลูกได้หยังอยู่บ่อยู่นานี่
ปลูกหมากโม
<coughs> ปลูกหมากโม เอื้อยก็ปลูกนำเพิ่นบ่
แต่ก็พอแต่ไล่งัวให้เพิ่นได้ มีแต่พวกน้องแหละปลูก
โอ
อื้ ม
ง่ายคือไล่งัวเข้าสวนให้เพิ่น
แม่น คันเพิ่นไปหั้นไปนี่ก็เฝ้าสวนให้เพิ่น ไล่งัวให้เพิ่น
อืม โดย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 
โดย
โอ้ เป็นจั่งใด คือเฟซเดี๋ยวนี้คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าแนวใดเฟซเอื้อยนี่
มันเปลี่ยนแปลงจากมัน มัน มันมีเฟซ มันมีสองเฟซแล้วมันเด้งขึ้นมา เมื่อก่อนเราใช้เฟซนั้นแล้วมันเด้งขึ้นมานี่
ปัจจุบันนี้ใช้เฟซตัวใด
ใช้อันกับที่ขวัญชีวาหั้นล่ะ
สิว่าคือเก่าบ่
โดย
หรือบ่ได้แม่นตัวเป็น เป็นภาษาอังกฤษบ่
บ่ บ่เคยใช้ภาษาอังกฤษ
อืม เพราะว่าเห็นมันเด้งขึ้นมาเนาะ
โดย
โอ้ โดยโดยโดย
เพราะว่าเฟซนี่มันเคยแฮ็กครั้งหนึ่งแล้ว เคยเอาเฟซเราไปใช้ครั้งหนึ่ง จักไผเอาไปใช้
โอ้ เฟซจึงแฮ็ก
แม่น ถูกแฮ็กตั้งแต่ช่วงโดนแล้ว เท่าใดปีแล้ว
โอ
มาเด้ง้ขึ้นอีกเมื่อวานนี้
อื
โดยโดยโดย
ม อืม โดย โดย
คือทางติดต่อว่าสิเป็นทางเฟซทาง LINE ก็ยังเป็นอันเก่าอันเดิมเนาะ
โดย ยังเป็นอันเก่าอันเดิม
อืม อ่ะ ในช่วงนี้ก็ยังว่างโอ้ลมผู้บ่าวคือเก่า
โดย
ถ้าว่าไปเฮ็ดงานก็จั่งว่ากันใหม่เรื่องเวลาเนาะ
โดย จั่งว่ากันใหม่ ให้เราไปเราก็ไป ถ้าว่าเลี้ยงเราได้ ให้เราอยู่เราก็อยู่ แบบนี้
เนาะ แล้ว
อืม
ตามที่ว่าคุยกันง่ายง่ายก็เนาะ
แม่นต้องคุยกันก่อน
อือๆ โดย ๆ โอ้ ทุกคนเนาะ
โอเคซั้นเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
เนาะ
โดย
มาอัปเดตอ่า
เป็นการอัปเดตเพิ่น อ่า หรืออัปเดตสาวสาวเนาะ ที่เพิ่นออกมาเปิดใจนี่ เออ มีฟงมีแฟน มีคนคุยอยู่บ่ ประมาณนี้หั้นนะ ผู้บางคนก็หลายหลายคนก็อยากรู้คือกันเนาะ
โดย
ถ้าว่าถ้ามีแล้วเพิ่นก็จะบ่คุยจะบ่ บ่จีบ
แม่น
ถ้าว่ายังบ่มีเพิ่นก็สิเข้ามาโอ้มาลมมาจีบหั้นนะแบบนี้
แม่น
อืม
อืม อ่า ก็คือมามื้อนี้ก็ร้อยส่วนร้อยก็คือยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่
ก็มีคนแชตคนลมอยู่ แต่ก็
แม่น
ยังบ่มีผู้ใดว่า เออ สิจริงจังจริงใจกับเราเนาะ
โดย
อืม อ่า ทุกคนเนาะ ก็เปิดใจให้หนุ่มๆผู้ใหม่เนาะ
โดย
เออ หรือว่าผู้เก่าก็ยังเปิดคือเก่าหั้นแหละ แต่ก็ยังเบิ่งกันไปอยู่ทุกคนเนาะ อ่า สำหรับผู้ที่แบบว่า
โดย
เออ หาก็มาเห็นคลิปก็สามารถจีบลมได้คือเก่าทุกคนเนาะ ก็มีแต่ว่า อ่า ติดตามตอนต่อไปได้ทุกคนเนาะ ว่าจะเป็นแนวใดเพิ่นจะสมฮักสมหวังกับหมู่คนใดทางใดก็เราก็สิได้มาอัปเดตให้ชี้แจงให้
โดย
เอฟ ซี หลายๆคนได้รู้นำกันแหละเนาะ แต่สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอส่ำนี้ก่อนเนาะ
โดย
อ่าไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าอีกเด้อทุกคนเด้อ
โดย
โดย อ่าสบายดี
โดยอะ สบายดี